พระปิดตาหลวงพ่อชอุ้มกตสาโรรุ่นปากน้ำโพนะครับ รายการที่สิบมาลุ้นเลขกัน ซีนเดิม แกะแล้ว อยากเห็นเลขครับอยากได้เลขเทพ อยากได้เลขเทพครับต้องแกะเองครับ พี่น้อง เนื้ออะไรเนี่ยรายการที่สิบเนี่ย
นวะ
ฮะ นวะ
จ้ะ เป็นใบรายการเป็นรายการ
รายการที่สิบเป็นเนื้อนวะนะครับผมก็ลืมไปแล้ว
สวยมากอะ
เลขครับ อะไรนะ
เอาไงขึ้นไป
ปากน้ำโพครับไหนว่าเลขเฮ้ย จะบอกนะเลขอ๋อสองหลักตกใจนี่ก็เลข
สองหรือสาม
เลขอะไรวะเนี่ย แน่นซะเหลือเกิน
สองข้างนอกเลย ไม่โฟ
อ๋อ อ๋อ โอ้อะไรวะเนี่ย
สองสต็อปไปก่อนดิ สต็อปแล้วก็